นี้มันแบบ ตอนที่มันทำอะไรกับเราอ่ะมันมักจะไม่ค่อยคิดนะคะมันมักจะไม่รู้สึกมันจะจะมากว่ามันเนี่ยเลือกได้หล่อสวยเลือกได้แล้วมันก็ เป็นคนที่เริ่มเลิกเลือกที่จะเทคุณไปก่อนนะคะ ในตอนที่วันที่คุณเนี่ยอาจจะ แทบไม่เหลืออะไรเลยนะคะในตอนนั้นคุณอาจจะเป็นคนที่ติดลบอยู่คุณอาจจะเป็นคนที่เริ่มจากศูนย์ก่อนนะคะแต่เขาก็ยังสามารถที่จะทำร้ายคุณได้นะคะอันนี้เราเราเราย้อนเนาะย้อนเวลาให้ดู นั่ง time machine ไป แต่ปัจจุบันนี้คุณยืนได้และคุณอยู่ได้แหละนะคะคุณสามารถทำอะไรด้วยตัวเองได้คุณสามารถไม่จำเป็นต้องมีใครก็ได้นี่หว่า คุณอยู่กับตัวเอง คุณรู้คุณค่าตัวเองคุณไม่ได้วิ่งตามไม่ได้โหยหาอดีตแล้วก็ไม่ได้อินกับปัจจุบัน เพราะฉะนั้น อะไรก็ตามที่มันทำให้คุณอ่ะผ่านพ้นวันนั้นมาได้ให้คุณคิดดีๆนะว่าคุณจะย้อนกลับไปอีกเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ มันค่อนข้างที่จะ เอ่อ เสียเวลาหรือเปล่านะคะและอีกอย่างหนึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยกลับมาเนื่องจาก กลับมาแล้วยังเอาปัญหามาให้คุณด้วยนะคะแล้วก็ติดพ่วงติดพ่วง คนปัจจุบันของเขามาด้วย คุณต้องฉลาด คุณต้องทันเกมคนพวกนี้นะคะแล้วก็จดจำแล้วก็คุณก็ไปตัดสินใจเอาเองในกรณีที่คุณมีคนใหม่เข้ามาด้วยพอดีกับคนเก่าก็ก็จะอยากจะยูเทิร์นกับคุณ ไม่รู้นะถ้าเป็นโค้ชโค้ชตัดสินใจเลือกเสี่ยงกับคนใหม่เราไม่รู้หรอกว่าคนใหม่อาจจะอาจจะแย่ ในบางเรื่องอาจจะไม่ได้มีเวลาให้คุณอาจจะคุณอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่แบบว่ามันก็อาจจะยังไม่ชัดเจนคนใหม่เขาก็อาจจะยังไม่แน่ใจในตัวคุณตัวคุณก็ไม่อาจจะยังไม่แน่ใจกับคนใหม่ แต่ แต่ให้ให้คิดไว้ว่าอย่างน้อยมันก็ดีกว่าคนที่คุณไปเหมือนหนังสือเล่มเก่าที่คุณย้อนไปแล้วมันก็ มันเป็นคนที่คือเขา เขาได้คะแนนติดลบไปแล้วคนเก่านะสำหรับคุณนะเอ่อมันได้คะแนนติดลบไปแล้วตรงที่ว่าเขาเคยทำบาดแผลไว้กับคุณแล้วเพราะฉะนั้นมันการที่เขาจะมูฟกลับมา อยู่กับคุณโดยที่ไม่นำปัญหามาให้นี่มันเป็นเรื่องที่เป็นบางคนเท่านั้นนะคะเป็นเคสที่น้อยมากเอางี้ดีกว่ามีมีมีบางคนตัดสินใจที่กลับไปให้โอกาสคนเก่านะคะอ่าแต่บางคนบางคนเก่าบางคนเขาปรับปรุงตัวเองดีขึ้นได้จริงๆแล้วก็ เบ็ดเสร็จเด็ดขาดเป็นคนใหม่จริงๆในเวอร์ชั่นใหม่จริงๆแล้วก็ไม่มีไม่มีปัญหา เข้ามาให้คุณได้จริงๆแล้วอีกอย่างหนึ่งคุณก็ยังคนที่ตัดสินใจกลับไปยูเทิร์นกับคนเก่าได้เนี่ยคือคุณยังรักเขาอยู่นะเออ มันอาจจะทำให้คุณตัดสินใจง่ายขึ้นแต่ถ้าใครที่หมดรักแล้วนะคะต่อให้คุณ ต่อให้คนเก่ามันไม่ได้เอาปัญหามาให้คุณคุณก็ไม่น่าจะกลับไปนะอันนี้เป็นหลายหลายกรณีนะมันอยู่ที่ใจคุณนะว่าตอนนี้คุณรู้สึกกับคนเก่ายังไงรู้สึกกับคนใหม่ยังไงแล้วให้คุณเลือกคลิปนี้จะไม่แนะนำให้คุณตัดสินใจแบบใด เลยนะคะ แต่จะพูดข้อดีข้อเสียพูดให้คุณเห็นภาพชัดๆว่าการที่คุณจะกลับไปหาคนใหม่คุณต้องระวังข้อนี้นะ คุณต้องระวังเรื่องนี้นะ ถ้าคุณจะเดินหน้าไปหาคนใหม่ มันก็เหมือนกับการคุณเพิ่งไปซื้อหนังสือเล่มใหม่มา แล้วก็มาเปิดอ่านคำนำ นะคะ บทคำนำแล้วก็ค่อยๆดูศึกษาดูใจไปเรื่อยๆว่าข้างในมันจะดีตอนจบมันจะดีเหมือนที่คุณคิดหรือเปล่านั่นเองนะ อืม แต่ถ้าเป็นโค้ชอย่าถามโค้ชนะ <laughs> ถ้าถามโค้ชโค้ชก็ไปข้างหน้านะคะ โค้ชไม่เคยยึดติดกับอดีต แล้วก็จะอยู่กับปัจจุบันนะคะเอ่อไม่ว่าไม่เคยนะ ตั้งแต่คบคบใครมาไม่เคยยูเทิร์นนะคะ ไม่เคย คือตัดคือตัดนะคะ เลิกคือเลิก ไม่มีการยูเทิร์นไม่ว่าเขาจะทำตัวน่ารักหน่อมแนม แล้วก็อีกอย่างบางเคสบางกรณีนี้เป็นเพื่อนกลับไปเป็นเพื่อนไม่ได้ด้วยนะคะ ไม่สามารถที่จะกลับไปอะไรตรงนั้นได้อีกนั่นแหละนะคะ คือคนเรามันอยู่ที่ใจเรานะคะ ไม่มีสิ่งไหนมาทำมาดึงขาคุณให้กลับไปหรอก ถ้าคุณไม่อยากกลับไปนะ มันไม่มีอะไรทำ อะไรเราได้ ถ้าเราได้ตัดสินใจ ไปแล้วนะ นอกจากเราจะตัดสินใจกลับไปเองนะคะ อืม มันก็เป็นเรื่องอะไรที่ที่ คุณต้องคุณ
รอยสิวเก่ายังไม่ทันหาย สิวใหม่ก็ขึ้นอีกรอยสิวกับสิวสามารถจัดการไปพร้อมกันได้นะคะ
คุณต้องไอ้นี่กันเองนะคะตัดสินใจมัน ตัดสินใจเองอะนะ บางครั้งนะคะ บางครั้งมันก็ทำให้เราตัดสินใจยาก บางคนมาปรึกษาโค้ชก็อาจจะบอกว่าตัดสินใจยากมากเลย มันเข้ามาในช่วงเวลาเดียวกันนะคะ แล้วเราก็ยังไม่ทันรู้เลยว่าไอ้คนเก่าอ่ะมันพ่วงใครมานะ